สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องช่องอ้ายทิตเกษตรทฤษฎีใหม่และ FC สุขุสุคน มื้อนี้สิมา ตลาดนัดอำเภอศรีบุญเรือง จังหวัดหนองบัวครับ พ่อแม่พี่น้องมาตลาดนัดมาเบิ่งราคาควายสำรวจราคาควายนะครับมื้อนี้วันที่15กุมภาพันธ์65วันอังคารนะครับผมมาเบิ่งราคาควายควายก็หลายนะครับมื้อนี้บรรยากาศครึมๆนะครับ มาเบิ่งมาชมกันนะครับเดี๋ยวเขาไปรับชมกันได้เลยครับมาชมแม่ แรกกันเลยครับผม สวัสดีครับพ่อ
ได้ ครับผม
พ่อมาจากตัวครับพ่อ
มาสามตัวครับแม่ลูก
มาสามตัวแม่ลูกเนาะ
ครับแม่เดียวท้องแล้วก็แม่ลูกครับ
อ๋อแม่นี่แม่ท้องอยู่แม่นบ่ครับพ่อ
แม่นครับ
เพิ่นท้องกับพ่อพันธุ์ใดไว้ครับ
ท้องกับแก้วขวัญครับ
แก้วขวัญแก้ว
ครับครบกำหนดคลอดเดือนนี้แหละ
อ๋อมีใบมีหลอดเนาะพ่อเนาะ
มีใบมีหลอดครับ
ความสูงเพิ่นหลายปานใดพ่อ
144ครับ
144เนาะ
ครับผม
ครับเป็นสายใดพ่อ
สายมูล่านี่นะครับ
สายโมลาเนาะ
สอดมูล่าหน่อย
ครับงามครับนี่แม่นี่ เปิดราคาหลายปานใดพ่อ
เปิดไป30
33 แสน
ครับ
บาทไปเนาะพ่อเนาะ
ครับผม
ต่อรองได้บ่พ่อ
ได้ครับ
อยู่บ้านใดพ่อ
ผมอยู่โนนสังครับ
อยู่โนนสัง
อำเภอโนนสัง
โนนสังเบอร์โทรเบอร์ใดพ่อ
099
099
154
154
2487
2487เนาะพ่อเนาะ
ครับครับผม
พ่อยังกะครับ
พ่อเทพครับ
พ่อเทพเอามาจากตัวพ่อ
มาสามตัวครับ
นี่อีกแม่นี่เนาะ
เป็นแม่ลูกครับ
แม่ลูกเนาะ
ครับ
ในท้องเพิ่นมีอีกแล้วบ่พ่อ
ยั่งครับท้องว่างครับ
ท้องว่างเนาะครับ
ลูกมันก็ได้2 เดือน
สูงหลายปานใดพ่อนี่
137ครับ
137เนาะ
สาม
เพิ่นมีลูกตัวหนึงบ่พ่อ
ครับลูกเบิ้มครับ
ลูกเบิ่มมีใบเนาะพ่อเนาะ
ครับมีใบมีหลอดครับ
มีใบมีหลอดนะครับเป็นตัวแม่บ่พ่อ
ตัวเมียครับ
ตัวเมียได้จักเดือนแล้วพ่อ
2 เดือนเต็มครับ
2 เดือนเต็มเนาะ
ครับผม
2 เดือนแล้วนะครับเป็นลูกที่
ลูกที่สองครับ
2เนาะแม่เป็นท้องว่างเนาะพ่อเนาะ
ครับแม่เป็นท้องว่าง
เล็บแข้งเล็บขาบ่มีตำหนิเนาะพ่อเนาะ
ครับ
เปิดเท่าใดพ่อนี่แม่โคมแม่ลูกนี่
เปิดไว้ซ้ำกันครับ
แสน
30 ครับ
300,000 300,000เนาะต่อรองได้เนาะพ่อเนาะ
ครับผม
ครับอยู่บ้านใดก็พ่อ
อำเภอโนนสังครับ
อำเภอโนนสังเนาะครับสวยนะครับโคมแม่ลูก นี่เป็นลูกครับสวยนะครับ ครับขอบคุณหลายๆเด้อพ่อมันหมานเด้อครับ
ครับครับครับสวัสดีครับ
เอามาจากตัวพ่อ
ควายเอามาหกตัว
6 ตัวตัวนี้เป็นควายสายพันธุ์ใดพ่อ
สายนิโกครับ
สายนิโกสายโมลาเนาะ
ครับ
โมลาผสมบ่พ่อ
ผสมครับ
โมลาผสมเนาะ ในท้องเพิ่นมีอีกแล้วบ่พ่อ
มีอยู่10 เดือนครับ
กับพ่อพันธุ์ใดไปครับ
ครับวัน สายอันนั้น
สายใดพ่อ
สายบักอิหยังล่ะ
อยู่น้ำบ้านบ่พ่อ ครับเบิ่งโค่นหางใหญ่ดีนะครับสูงหลายปานใดพ่อนี่
140พอดี
140พอดีเห็นบ่พ่อ ครับ โมลาผสมเนาะครับเพิ่นได้ลูก จักตัวแล้วพ่อนี่
ลูกสามตัว
ลูก3ตัวแล้วเนาะครับ
สามตัวในท้อง
3ตัวในท้องเนาะครับ ครับได้จักเดือนแล้วพ่อ
10 เดือนอันทับเมษา
ครับเมษาเนาะ
ที่ออกมีหน้าเนี่ยนะ
ครับออกมีนานะครับเปิดราคาหลายปานใดพ่อ
30ครับ
33 แสนบาทเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ต่อรองได้ไหมพ่อ
ต่อลงได้
ต่อรองได้เบอร์โทรเบอร์ใดพ่อ
089
089
278
278
5327
5327พ่อหยังครับ
พ่อเสวียนครับ
พ่อเสวียนบ้านใดครับผม
บ้านโนนสมบูรณ์
บ้านโน้นสมบูรณ์จังหวัด
จังหวัดหนองบัวลำภูอำเภอเมียง
หนองบัวลำพูเฮาเนาะครับครับมันหมันเด้อพ่อเด้อ
ครับ
ขอบคุณหลายๆครับพ่อ พาไปเบิ่งไปชม อีกนะครับ ครับนะครับ มาเบิ่งควายดอนนะครับ ควายดอนไผน้อครับนี่ครับ ครับม่านนี่ครับนี่ ควายดอนนี่ เพิ่นสูงหลายปานใดครับนี่
เออสิบ่133
ร้อยเท่าใดก็
132 133เด้อพ่อ
อ๋อในท้องเพิ่นมีอีกแล้วบ่ครับ
ค่ะท้องกล้วยค่ะพ่อ
ท้องกล้วยมีใบมีหลอดเนาะ
มีค่ะว่าบ่มีบ่ว่าดอก
ครับเปิดหลายปานใดครับนี่
11จ้า
11ต่อรองได้บ่ครับ
ได้ค่ะต่อได้หมดมื้อ
ครับอยู่บ้านใดครับ
อยู่บ้านนิคมค่ะนิคมพัฒนาอุดร
อยู่นี่
บอกชื่อฟาร์มมาเนี่ย
นิคม
สนใจกลับไปเลยทีมงาน
เออ
ครับ
มาบ่สวง
นี่ครับ
บอกเพิ่นว่าทีมงานเมาบ่สวงฤดูจักเมิดเมียงจ้า
110,000 เป็นบ่ครับ เบอร์โทรเบอร์ใดครับ
096
096
936
936
6992
66ตัวใด
6992ค่ะ
6992
จ้า
ครับ ครับเอามาจากตัวครับ
เวีย แม่นบ่เขาออกมาทางนี้
6 ตัวครับ
6 ตัวเป็นบ่ครับ
6 7 ตัว8 ตัว9ตัว
เนาะครับอ๋อตัวดอนแม่นบ่ครับนี่ตัวดอนนี่ก็สูงหลายปานใดครับนี่ร้อย กล้วยดอนนะครับ ท้องเพิ่นมีอีกแล้วบ่ครับนี่
ป้าก่อป้าวงดวงก่อ
ท้องมีไปครับ
เออฝน
นี่แหละครับ มีแล้วจ้ามีทองอยู่
มีท้องอยู่เนาะกับพ่อพันธุ์ใดไว้ครับนี่
บ้านนั่นแหละครับ
พอบ้าน
พ่อบ้านๆเนาะ
มันไงกลางทง
ครับกลางจ้องมาพี่เลยครับ
ฮะ
เอาจ้องยางมาพี่ เพิ่นได้ลูกที่ใดแล้วครับนี่
ลูกตัวที่3ครับลูก 4ค่าทองครับ
ลู กที่สี่ค่าทองเนาะเปิดราคาหลายปานใดครับ
เปิดที่67,000ครับ
67,000
ครับผมเถือก
ต่อรองได้เนาะ
ต่อรองหน่อยครับ
ครับบ้านใดก็
อยู่น้ำกันนี่แหละครับบ้านนิคมนี่แหละครับ
บ้านนิคมอุดรเนาะ
โอเค
ครับผม
ครับ ขอบคุณหลายๆเด้อมันๆเลยครับ
จ้าขอบคุณหลายๆค่ะ
ครับ แม่นี่นี่ มี ซื้อบ่ครับพ่อ
มีสิ
ซื้อใดครับ
มีใบห้อง
ใบท่อง สายพันธุ์ใดพ่อ อุสายอุทัยเนาะ สูงหลายปานใดพ่อนี่140บ่พ่อ ในท้องเพิ่นมีอีกแล้วบ่พ่อ ท้องกับพ่อพันธุ์ใดไปครับพ่อ
บ่ท้องว่างท้องว่าง
ท้องว่างเนาะ เพิ่นมีลูกบ่พ่อ มีลูกเป็นตัวผู้หรือตัวแม่พ่อ
แม่
ใส่ตัวแม่ครับ นี่เป็นตัวแม่เนาะ
ลูกกลมลูกกลม
ลูกกลมแม่นบ่พ่อมีใบบ่พ่อ
ลูกกลมใบสีชมพูนะ
ใบสีชมพูเนาะลูกกลม
เพราะว่าเก้าบริษัทจากจังได
เพิ่นได้จักเดือนแล้วพ่อ
เดือนกว่าเดือน
เดือนกว่าเนาะ
กับ15 มื้อ
ได้เดือน15มื้อ ครับงามครับนี่เป็นลูกตัวแม่เพิ่นเป็นลูกที่ใดพ่อ
ลูกที่สาม
ลูกที่สามเนาะแม่เพิ่นสูงหลายปานใดก็พ่อ
140 บวก
140บวกเนาะแข้งขาดีเนาะพ่อบ่มีตำหนิเนาะ เปิดราคาหลายปานใดพ่อ
23
23 230,000เนาะพ่อเนาะ
ติดต่อรองได้
ต่ อรองได้เนาะพ่อเนาะครับเบอร์โทรเบอร์ใดพ่อ
เบอร์ 0652
0652
677
677
912
912พ่อยังครับ
พ่อแม็กบ้านผือนะครับ
พ่อแม็กบ้านผือเนาะพ่อเนาะ
อำเภอบ้านผือ
ครับติดต่อพ่อเขามานะครับมาเอามาจากตัวพ่อ
มา13 ตัว
13ตัวขายไปจากตัวแล้วพ่อ
ขายไป2 ตัว
ขายไป2ตัวครับเอาครับมันหมานสวัสดีครับ
ครับ
เอาคุ้ยพ่อบ่ครับ
ครับแมน
ครับอันแม่นี่สูงหลายบันไดพ่อ
สูง133ครับ
133เอามาจากตัวพ่อ
เอามาสองครับ
เพิ่นเป็นสายพันธุ์ใดพ่อ
อันนี้ ทับบักโจกมงคลครับแม่มัน
ยกมงคลได้จักเดือนแล้วพ่อ
ได้7 เดือนครับ
ได้7 เดือนแล้วเนาะ
ครับ
ได้7 เดือนแล้วมีลูกตัวหนึ่งบ่พ่อ มีลูกบ่
ครับนั่น
ลูกตัวแม่หรือตัวผู้พ่อ
ตัวแม่ครับ
ตัวแม่เนาะ ครับนี่งามครับนี่ตัวแม่เพิ่นได้จักเดือนแล้วพ่อนี่ ได้จักปี
ปีครับ5 เดือนครับ
ปีกับ5 เดือนเนาะ
ครับ
แม่ลูกบ่พ่อ
ครับ
เปิด2ได้3มันบ่
ครับแม่น
ครับราคาหลายปานใดพ่อ
ราคาห้องเปิดไว้130,000ครับ
130,000เนาะต่อรองได้มันบ่พ่อ
ครับแม่น
เบอร์ใดครับพ่อเบอร์โทร
089
089
982
982
2264
2264บ้านใดพ่อ
บ้าน บ่อใหญ่ซ้ำสูง
บ่อใหญ่ซ้ำสูง
ครับ
ครับซื้อว่างได้ก็พ่อ
ยะครับ
ซื้อยาเนาะพ่อยาเนาะครับก็ติดต่อพ่อเขามาครับเอามาจากตัวพ่อ
ยะยอยักษ์สลาครับ เอามาสองครับ
2ตัวแม่ลูกนี่เนาะ
ครับ
มันหมานเด้อพ่อเด้อ
ครับผมครับ
ครับขอบคุณหลายๆครับ
ขอบคุณหลายๆครับ
ครับมาเบิ่งตัวงามๆนะครับฝนตกครับ ฝนตกกับไทยพี่น้องเฮาเบิ่ง ครับบัดดีพ่อ
ครับผม
เอามาจากตัวพ่อ
มาตัวหนึ่งครับ
ครับ
ลูกสาวมังกรขาว
ลูกสาวมังกรขาวมีใบมีหลอดบ่พ่อ
ครับผมมีใบมีหลอด
มีใบมีหลอดเนาะครับ ครับมีใบมีหลอดนะลูกสาวมังกรขาวสูงหลายปานใดพ่อ
สูง137ครับ
137เนาะ
ครับผมอายุ 2ปี
งามครับนี่ครับได้จักปีก็พ่อ
2 ปีครับ
2 ปีเนาะ
ครับผม
ครับงามครับนี่ครับสวยนะครับสนใจ แม่ลูกสาวมังกรขาวเนาะพ่อเนาะ
ครับผม
ครับงามครับนี่ครับ พ่อเปิดราคาหลายปานใดครับพ่อ
12.5ครับ
12เบอร์โทรเบอร์ใดพ่อ
098
098
037
037
7395
7395พ่อหยังครับ
พอคำหนึ่งครับ
พ่อคำนึงอยู่บ้านใดครับ
บ้าน ห้วยลึกหนองบัวลำพู
ห้วยหนองบัวลำพูเนาะพ่อเนาะ
ครับผม
ครับมาเบิ่งถ่ายเพิ่นนะครับเมืองไทยนะครับ ครับงามครับนี่ครับสวยนะครับ ครับแม่นาง2 ปีครับนี่ครับ ครับสวยนะครับแม่นางตัวนี้ครับ ถ่ายดีค้นหางามครับนี่ครับสวยนะครับ งามดีนะครับ แม่นี่ครับอายุ2 ปีนะครับ ลูกมังกรขาวเนาะพ่อเนาะครับครับ
ไปหลอดก็เบิ่ง
มีใบมีหลอดมาพ่อมาเบิ่งนะพ่อ ครับนี่ครับ มีใบมีหลอดเอกสารนะครับ นี่ครับใบหลอดเอกสารนะครับมังกรขาวนะพ่อเนาะ
ครับผม
ครับนี่ก็ด้านหลังมีหลอดนะครับครับนี่ครับ สนใจก็ติดต่อพ่อเขามาครับมันๆเด้อพ่อเด้อ
ครับผม
ครับขอบคุณหลายๆครับ อันเอามาจากตัวครับ
สองครับ
อันแม่นี่เพิ่นสายพันธุ์ใดครับ
สายเพชรครับ สายเพชรอุดร
สายเพชรอุดรเนาะ
ครับ
สูงหลายปานใดครับแม่นี่
133 34บ่ขาดหรอกครับ
134เนาะ เพิ่นได้จักปีแล้วครับนี่
2 ปีกว่าครับ
2 ปีกว่าเนาะครับงามครับนี่แม่นี่ สายเพชรอุดรนะครับมีขวัญนะครับขวัญสวยนะครับขวัญหาบเงินหาบทอง เล็บแข้งเล็บขาดีบ่มีตำหนิเนาะ
บ่ครับ
ครับเปิดราคาหลายปานใดครับ
เปิดไว้14ครับ
เปิดไว้14 140,000 บาทบ่ ต่อรองได้เนาะ
ได้ครับ
เบอร์โทรเบอร์ใดครับ
082 ครับ
082
105
105
1028
1028เนาะ
ฮ้อยตูนครับ
ห้อยตูนบ้านใดครับ
บ้านโนนหุ่นมีครับ หนองวัวซอ
โน่นบุญมีหนองบัวซ้อเนาะ
ครับผม
ครับขอบคุณหลายๆครับ
ครับผม
ขอบคุณใส่มีอีกตัวใดอีกครับ
อันนี้301,000ครับ
เอามา2 ตัวบ่ครับ
ครับผม อันนี้ลูกเก้าเจริญ
อันนี้ลูกเก่าเจริญมีใบมีหลอดบ่ครับ
ไอ้ใบเพิ่นบ่ให้มามั้งเนี่ยครับ
โอ้ใบบ่ให้มาเนาะ
ครับ
สูงหลายปานใดครับแม่นี่
ตัวนี้34 35ได้อยู่ครับ
34 35เนาะ
โอ้ย
ความสูงมัน
สิเข้า2 ปี
ครับกล้วยเข้า2 ปีนะครับ
ครับผม
ลูก
เก้าเจริญ
เก่าเจริญนะครับงามครับนี่ ครับสวยท้ายเพิ่นนะครับ ท้ายเพิ่นนะครับกับเมืองไทย พ่วงหางลามดีนะครับฝนตกมื้อนี้ครับฝนตกมาตลาด อำเภอศรีบุญเรืองนะครับมาทายควาย แม่นางงามๆให้พี่น้องเฮารับชมกันเพื่อเอาไปเลี้ยงเป็นแม่พันธุ์แม่บอกกันเนาะครับเปิดราคาหลายปานใดครับ
310,000ครับ
310,000บ่ครับ
ครับผม
ต่อรองได้เนาะ
ครับได้ครับ
ครับ ครับงามครับนี่มาต่อรองมาเบิ่งเอานะครับกับห้อยตูนเนาะตูนอยู่แถวหนองวัวซ้อเนาะ
ครับผม
ครับเอามา2 ตัวบ่ครับ
ครับผม
แม่นาง2 ตัวนะครับมันหมานเด้อครับเด้อขอบคุณหลายๆครับ
ครับผม ครับ ครับผม
ครับนี่ครับโอ้กำลังต่อกันครับนี่ครับครึ้มนะครับพี่น้อง ฝนตกนะครับ ฝนตก สวัสดีครับ
ครับผม
อันสายพันธุ์ใดครับนี่
มูล่าครับ
โมล่าเนาะ
ครับ
โมล่าผสมบ่ครับ
ครับผม
อันสูงหลายปานใดครับแม่นี่
ประมาณ136 37เนี่ยแหละครับ
136 37เนาะ
ครับผม
ท้องเพิ่นมีอีกแล้วบ่ครับ
ไม่ได้ท้องครับท้องว่างครับ
ท้องว่างเนาะ
พร้อมผสมครับผม
ลูกได้ลูกที่ใดแล้วครับลูกจากโตตัว
ลูกที่สามนะครับ
ลูกที่สามเนาะ
ครับผม
ได้ลูกสามตัวแล้วเนาะ
ครับผม
แต่ว่าเดี๋ยวนี้เป็นท้องว่างเนาะ
ครับผม
สูงร้อยเท่าใดก็ครับ
36 37ครับ
36 37 โมล่าผสมเนาะ
ประมาณ ครับ
เปิดราคาหลายปานใดครับ
เปิด100,000ครับ ต่อรองได้ครับ
100,000ต่อรองได้เนาะเบอร์โทรเบอร์ใดครับ
084ครับ
084
881ครับ
881
8353ครับ
8353
ครับผม
ชื่อว่าจังไดครับ
พ่อสาโรจน์ครับ
พอสาโรดอยู่บ้านใดครับ
บ้านยางชุมครับนากลางครับ
ย่างชุ่ม ย่างชุ่มหน้ากลางเนาะ
ครับผม
มีควายจักตัวครับเอามามื้อนี้
เอามาตัวเดียวครับ
เอามาตัวเดียวเนาะ
ครับผม
ครับมันหมานเด้อครับเด้อ
ครับผม
ขอบคุณหลายๆครับ
ครับ
ครับมาเบิ่งแม่นางสองตัวครับ อันสวัสดีครับควายไผเนี่ยครับเนี่ย
ครับผมครับผม
อ๋อครับ อันนี้ขายแล้วบ่ครับนี่
ยังครับ
ครับนี่แม่นี่เพิ่นเป็นสายพันธุ์ใดครับนี่
ไอ้ลูกนี่ลูกเบิ้มครับ
ลูกเบิ่มมีใบมีหลอดบ่ครับ
ไอ้ใบหลอนมันอันผู้เฒ่าเฮ็ด
เฮ็ดหายบ่ครับ
ครับ
อันนี้มันสูงหลายปานใดครับ ลูกเบิ่ม
ประมาณ130ครับ
130เป็นตัวแม่เนาะ
ครับตัวแม่
เปิดราคาหลายปานใดครับนี่
เปิดไว้195,000ครับ
195,000เนาะ
ครับ
ครับเพิ่นได้จักปีแล้วครับนี่
ปีหนึ่งครับ
เบิ่งท้ายหางนะครับเบอร์โทรเบอร์ใดครับ
088
088
3196
3196
535
535แม่นบ่ครับ
ครับ
พอหยังครับ
มนัสครับ
มนัดอยู่บ้านใดครับ
ครับ อยู่ภูเขียวครับ
อยู่ภูเขียวเนาะเอามาสองตัวเนาะ
เอามาสองตัวครับ
อันนี้เป็นตัวใดครับย่างมาพี่นะครับ
เพชรยโสครับ
เพชรยโสมีใบบ่ครับ
มีครับ
โอ้เดี๋ยวตัวนี้มีใบเนาะ
ครับตัวนี้มีใบ
สูงหลายปานใดครับแม่นี่
สูง128ครับ
สูง128เนาะ
ครับ
อ๋อนะครับจักปีแล้วครับนี่
ค่อยได้ปี ไอ้2 เดือนครับ
ปี2 เดือนเนาะ
ครับ
ครับนี่ตัวนี้เปิดหลายปานใดครับนี่
ตัวนี้เปิดไว้120,000ครับ
120,000เนาะ
ครับต่อรองได้ครับ
ครับต่อรองได้นะครับ
ครับ
ครับงามๆเลยสองตัวมาสองตัวบ่ครับ
เอามาสองตัวครับ
เอามาสองตัวนะครับเนาะ
ครับ
ครับ สวยนะครับ เป็น ควายแม่นางเนาะ
ครับไว้แม่นาง
อายุได้2 ปีเนาะ
ครับ
ครับมันหมานเนาะครับเนาะครับ
ครับ
ครับผม ครับมาดูชมตัวต่อไปนะครับ ครับแม่นี่เพิ่น สายพันธุ์ใดครับนี่
เพชรอุดรครับ
เพชรอุดรเนาะสูงหลายปานใดครับนี่
135
135เนาะ ครับงามครับนี่แม่นี่ ในท้องเพิ่นมีท้องอีกหรือบ่ครับนี่
ขึ้นแล้วครับยังบ่ได้ทับอยู่ครับ
โอ้ขึ้นแล้วยังบ่ทันทับเนาะครับเป็นท้องว่างแม่นบ่ครับ นะครับเพิ่นได้จักปีแล้วครับแม่นี่
แม่นี่ได้ 4 ปีกว่าครับ
4 ปีกว่าเนาะลำตัวยาวดีนะครับสายเพชรอุดรนะครับ สูงเท่าใดก็ครับ
135ครับ
135เนาะเปิดราคาหลายปานใดครับ
101,000ครับ
101,000เนาะ110,000แม่นบ่ครับ
แม่น
ครับต่อรองได้เนาะ
ทดลองได้ครับ
เบอร์โทรครับ
ศูนย์เบอร์โทร 087
087 1500 172ครับ กลับไปเบิ่งไปชมเอาอยู่จังหวัดใดครับ
อยู่หนองบัวลำภูเฮานั่น
หนองบัวลำพูเนาะครับเอามาจากตัวครับ
เอามาสองแม่ครับ
สองแม่นี่ครับแม่นี่ เพิ่นเป็นสายพันธุ์ใดครับนี่
ผู้ไทย
อุทัยเนาะสูงหลายปานใดครับ
130บวก
130บวกเนาะครับ เปิดราคาหลายปานใดครับ
89ครับ
89เนาะต่อรองได้เนาะ
ต่อรองได้
ต่อรองได้เนาะครับเพิ่นมีท้องแล้วบ่ครับ
ห้อง4 เดือน
4 เดือนกับพ่อพันธุ์ใดไปครับ
ยกมงคลครับ
ยกมงคลนะครับมีใบมีหลอดเนาะ
มี
ครับอันนี้
โอ้แม่ลูกบ่ครับ
ครับนี่แม่ลูกนี่
แม่ลูกผมว่า200,000นะครับ
200,000บ่เปิด 200,000นี่ลูกเพิ่นเป็นสายพันธุ์ใดครับ
ครับ ลูกของเพชรลำพูครับ
เพชรลำพูมี
โอ้ของยงมงคล
ยกมงคลมีใบเนาะ
มีใบมีหลอดครับ
สูงหลายปานใดแม่ตัวนี้
แม่ก็สูงประมาณ138 39ครับ
138 39เนาะแม่ลูก ลูกที่ใดแล้วครับ
แม่ลูกลูกตัวที่สองนะครับ
ลูกที่สองในท้องเพิ่นมีอีกบ่ครับ
บอครับว่างครับลูกได้เดือนเดียวเลยครับ
ว่าง ว่างเนาะเบอร์โทรเบอร์ใดครับ
เบอร์โทร093
093
549
549
9350
9350
ครับ
ห้อยหยังครับ
ห้อยเมียงครับ
ห้อยเมียงบ้านใดครับ
ยุโรปเอ็ดนะครับ
อยู่ร้อยเอ็ดเนาะเอามาจากตัวครับ
เอามาหลายครับมูนี่
อ๋อครับ
แม่นบ่ได้มี
นี่ข้วยไผ่นี่ครับนี่
อันนี้ก็กล้วยซุ้มเดียวกันนะครับตอนกล้วยผม
อ๋อครับแม่นี่เพิ่นมีลูกอยู่บ่ครับนี่
อันทับไว้ได้เดือนกว่าแล้วครับ แต่ว่าได้ตรวจท้องครับ
กับพ่อพันธุ์ใดไปครับ
บักเก้าเจริญครับ
เก้าเจริญ
ทับ 7 มกราครับ
7 มกราเนาะ ผ่านรอบแล้วบ่ครับ
ผ่านแล้วครับรอบสองอีกว่าหลายมื้อเลยครับ
อ๋อสูงหลายปานใดครับแม่นี่
130กว่าเลยครับ
โอ้ถ่ายดีเนาะ
ก็อ้างดีครับ
ท้องที่ใดแล้วครับนี่
ไม่ว่าท้องสามแล้วครับท้องสองท้องสามไปแล้ว
ท้องที่สามท้องที่สองที่สามบ่
ครับ
ครับเบิ่ง ถ่ายงามถ่ายดีนะครับเนาะ บ่มีตำหนิเนาะ
บ่มีครับ
เปิดเท่าใดครับ
เปิดไว้แสนกว่าครับ
แสนกว่าเท่าใดครับ
120,000แล้วครับ
120,000ต่อรองได้เนาะ
ครับ
เบอร์โทรเบอร์ใดครับ
094ครับ
094
66
66
74357ครับ
74357เนาะ
ครับ
ซื้อว่างใดครับ
พงครับ
คง
พงครับ
เนาะ
ครับ
คงบ้านใดครับ
ภูเวียงครับ
ผู้เวียงเนาะเอามาจากตัวครับ
สามตัวครับ
3 ตัวนะครับมันหมานนะครับเด้อขอบคุณหลายๆครับ
ครับ ครับ
แม่นี่สูงหลายปานใดครับพ่อ
ประมาณ134 33นี่แหละมั้ง
34 33เนาะในท้องเพิ่นนี่ มีแล้วบ่ ท้องว่างบ่พ่อ
ว่างบ่ทั้งซึ่ง
เพิ่นเอาลูกมีลูกอีกบ่
มีลูกมันก็ลูกปากชื่อนั่นนะ
ลูกฝากเนาะเป็นตัวแม่บ่พ่อ เปิดราคาหลายปานใดพ่อ
โอ้11,500
11,500เนาะ ต่อรองได้แม่นบ่พ่อ
ต่อรองได้หน่อยหนึง
ครับสองแม่
สองแม่
เบอร์11 500แม่นบ่
ครับ
เบอร์โทรเบอร์ใดพ่อ
085
085
23ตัว
23ตัว22บ่
ครับ222 6378
636 6378พ่อหยังครับ
78 พอเมาครับ
พ่อเมาบ้านใดครับ
บรรทัด
บ้านธาตุจังหวัด
จังหวัดหนองบัวครับ
หนองบัวเนาะเป็นตัวนี้เป็นสองโคมเป็น
ครับ ครับ
สองตัวเนาะเปิด101,000บ่พ่อ
ครับแค่นี้500
101,500สองตัวนะครับเป็นแม่ตัวแม่พร้อมนะครับ ในท้องบ้างเนาะพ่อเนาะ ครับขอบคุณหลายๆเด้อพ่อดอนเบิ่งคุ้ยดอนตัวนี้นะครับ คุ้ยดอน เพิ่นมีซื้อบ่พ่อ
มีชบาแก้วครับ
สบาแก้วความสูงเพิ่นหลายปานใดพ่อ
บ่ได้วัดครับ
บ่ได้วัดเนาะ
กล้วยปี2 เดือน4 มื้อ
ปี 2 เดือน4 มื้อ สบาแก้วสายพันธุ์ใดพ่อ
ของแก้วฟ้า
ลูกแก้วฟ้าเนาะ
ครับ
แก้วฟ้าแข้งขาดีบ่มีตำหนิเนาะพ่อเนาะ
บ่ครับบ่มีตำหนิครับ
ครับงามครับแม่นี่ สวยนะครับแม่นี่เพิ่นได้จักปีก็พ่อ
ปี2 เดือน4 มื้อครับ
ปี2 เดือน4 มื้อเนาะ
ครับ
ครับงามครับแม่นี่เบิ่งท้ายเพิ่นนะครับ สนใจก็มาเบิ่งมาเอานะครับ ครับมื้อนี้ เปิดเท่าไหร่ครับพ่อ
เปิดไว้19ครับ
1990,000บ่พ่อ
ครับต่อได้ครับ
ต่อได้เนาะเบอร์โทรเบอร์ใดพ่อ
080
080
151
151
3719
3719พ่อหยังครับ
เนาะพอน้อยครับ
พ่อน้อยบ้านใดครับ
ซ้ำสูงครับ
ซ้ำสูงอำเภอใดครับ
ขอนแก่นครับอำเภอซ้ำสูงขอนแก่น
ซ้ำสูงขอนแก่นเนาะ
ครับผม
เอามาจากตัวครับ
เอามา3ครับ
ครับสามแม่นี่นะครับมาเบิ่งแม่นี่ครับ แม่นี่นี่เพิ่นเป็นสายพันธุ์ใด
โตครับลูกสิงโตครับ
โลกสิงโตเนาะ
ครับ
สูงหลายปานใดพ่อ
บ่วัดอีกล่ะ
บ่ได้วัดเนาะ
บ่ได้วัดครับ
ครับแข้งขาดีเนาะครับบ่ได้วัดก็สิประมาณ130อยู่วะเนาะพ่อเนาะ
ครับ130
ตาแต้มดีนะ
กว่า
ครับบ่ได้วัดเนาะ
บ่ได้วัด
ครับลูกสิงโตแม่นบ่พ่อ
ครับลูกสิงโตครับ
ได้จักปีก็
ปี3 เดือน6 มื้อครับ
ปี3 เดือน6 มื้อเนาะ
ครับ
เปิดราคาหลายปานใดก็
เปิดราคาไว้17ครับ
17 170,000แม่นบ่พ่อ
ครับ
ต่อรองได้คือเก่าเนาะ
ต่อรองได้คือเก่าครับ
ต่อรองได้ครับเอามา2ตัวบ่พ่อ
ออกมา3ตัวก็ได้กินตะลาลูกกลม
อ๋อกินตลาเนาะค่อยไปเบิ่งเนาะ
ครับผม
ครับเดี๋ยวมาเบิ่งครับถ่ายเพิ่นนะครับ พ่วงหางามสวยนะครับแม่นี่ ครับถ้าผู้ใดสนใจนะครับลูกสิงโตครับ ครับงามครับถ่ายดีนะครับเป็นลูก แม่นางนะครับเป็นแม่นางสาว
นั่งปีกตัวครับ
ปีกัวงามๆเลยครับนี่ครับเอามาเบิ่งตัวที่3นะพ่อเนาะมาพี่เลยครับ ครับเขาเอื้อนเขายังนี่ครับนี่
อันนี้เขาเอิ้นเขาลูกครับ
เขาหลูบเนาะ
ครับ
เป็นลูกของสายพันธุ์เด็ก
ลูกสะกลมครับ
ลูกกลุ่มปศุสัตว์เนาะ
ครับ
ครับงามครับนี่ได้จักปีแล้วครับนี่
อันนี้ปีเดือนเดียวครับอันนี้
ปีเดือนเดียวเนาะ
ครับ
เบิ่งแข้งขาดีนะครับผม งามครับนี่ ลำตัวสวยนะครับ ครับสูงหลายปานใดเนาะนี่เนาะ
120กว่านี่แหละฮะ
120กว่าเนาะครับมีขวัญนะครับท่ายดีนะครับ เปิดหลายปานใดครับนี่
เปิดไว้65,000ครับ
65,000เนาะ
ครับ
ครับงามครับแม่นี่ก็มาเบิ่งมาชมเอาน้ำพ่อเนาะครับเบอร์โทรอีกนะครับพ่อ
080
080
151
151
3719
3719
น้อยครับ
พอน้อยนะครับอยู่ขอนแก่นเนาะ
ครับอยู่ขอนแก่นครับ
ครับ ครับสามตัวเนาะพ่อเนาะ ครับมันหมานเด้อพ่อเด้อ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณหลายๆครับ
สมพร
มื้อนี้ครึ้มฝนตกนะครับมื้อนี้วันอังคาร ครับมาชมมาเบิงราคา ควายนะครับควายก็หลายนะครับ เรียกเบิงเรียกชมเอานะครับ ครับครับก็สุดท้ายนี่ก็กราบลา พ่อแม่พี่น้องเฮานะครับตลาดนัดศรีบุญเรือง อำเภอศรีบุญเรืองจังหวัดหนองบัววันที่15กุมภาพันธ์65นะครับมื้อนี้วันอังคารตลาดนัดวันอังคารนะครับ มาเบิงมาชมเบิงราคางัวควายกันนะครับ ควายหลายนะครับมาเบิงมาชมเอานะครับ ครับสุดท้ายนี่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ช่องอ้ายทิตเกษตรทฤษฎีใหม่ในเด้อครับ สุดท้ายนี่กล่าวคำว่าสวัสดีครับ